สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดน ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมนำฤทธิ์วิริยกุลครับ
ครับ
มีข่าวสารสาระที่น่าสนใจมานำเสนอ
เช่นเคย
ให้ท่านผู้ชมที่รับชม 177 ประเทศทั่วโลกได้รับชมกันรวมทั้งในประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ วันนี้สาระแรกเริ่มที่ไหนครับคุณดำริศ
ครับก็เริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
คุณพานุพลรักแต่งงานนะครับก็รายงานมาจากนครลอสแอนเจลิสนะครับไปชมภาพบรรยากาศการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์และมอบถ้วยรางวัลนะครับการแข่งขันกอล์ฟคิงคัพนะครับครั้งที่ 23 ซึ่งแข่งขันกันที่สนาม Industry Hill Golf Club นะครับแล้วก็มาจัดเลี้ยงกันที่โรงแรมลินคอล์นพลาซ่านะครับ งานนี้นะครับนางพันนีไร้บางยางประธานจัดการแข่งขันก็ได้กล่าวขอบคุณนักกอล์ฟ ไทยในสหรัฐอเมริกาที่ไปร่วมการแข่งขันกันอย่างคึกคัก และผู้ที่ได้ครองถ้วยพระราชทานนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปีนี้คือนายนครบุญเกื้อนะครับซึ่งก็เป็นบุตรชายของนางวนิดาศรีวรมนายกสมาคมพยาบาลไทยในสหรัฐอเมริกานะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ สาระที่2นะครับไปที่ประเทศอิตาลีนะครับนายสุรพิษกีรติบุตรเอกอัครราชทูตณกรุงโรมได้ไปเป็นประธานเปิดนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยนะครับในงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติครั้งที่ 55 ที่เมืองเวนิสเบนาเล่เมืองเวนิสนะครับ งานนี้นะครับสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมเข้าร่วมเป็นปีที่ 6 นะครับโดยมีศิลปิน ไทย2ท่านนะครับคือนายวศินทร์ บุรีสุภานิชวรพาสนะครับและนายอรินทร์รุ่งแจ้งไปร่วมโชว์ผลงานด้วยนะครับ
ครับผมช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับนักร้อง ที่มีชื่อเสียงในอดีตนะครับคุณนิตยานนทบุตรและคุณสวรรณีพัฒนาซึ่งเป็นคณะนักร้องจาก LA นะครับสหรัฐอเมริกาจะไปโชว์ในประเทศไทยซึ่งปีที่แล้วก็ไปจัดงานได้ยิ่งใหญ่ปีนี้จะมีอะไรดีนะครับ
ปีนี้หลายคนฮะที่จะไปที่นั่น
ครับ
แล้วก็ เรามีดารารับเชิญ จาก ไม่ใช่คนไทยนะฮะเรารับเชิญเดี๋ยวถามคุณสวนีเขา
ครับ ครับ
ค่ะ
มี
ค่ะจะ
อะไรพิเศษที่เป็นเซอร์ไพรส์คนไทยปีนี้ครับ
เป็นวง The Packer ค่ะที่เจ้าของเพลงโอ
ครับ
Only You
ค่ะ
อยู่กับเพลงนั้น
แล้วก็ My Play
ครับ
ค่ะ
yeah
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเดือนที่เราจะไปเนี่ยก็คือวันที่ 18 สิงหาคม
ครับ
นะคะที่จะแสดงที่ศูนย์วัฒนธรรมประเทศไทย เป็นเดือนมหามงคลด้วย เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถนะคะทาง The Pactor แล้วก็ทางศิลปินที่ไปกันเนี่ยประมาณที่ศิลปินนี่10 กว่าคนนะคะทาง LA แล้วก็แพคเตอร์อีก 10 กว่าคนก็จะไปร่วมร้องเพลงถวายพระพร มีเพลงพระราชนิพนธ์
ใช่เพลงพระราชนิพนธ์
ค่ะ เช่นเพลง หลายๆ ใกล้รุ่งแสงเดือนนะคะ แล้วก็ยังจะ เป็นวันแม่แห่งชาติด้วยยิ่งใหญ่สอง
อ๋อ ยิ่งใหญ่
โอกาสเลย ก็จะให้แพคเตอร์เขาบรรเลงเพลงค่าน้ำนมค่ะ แล้วก็ยังมีศิลปินจากประเทศไทย คุณชลินนันทนาคร confirm แล้ว คุณสวลีปกาพันธ์
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
เท่ากับว่าจากตรงนี้ไปก็มีเท่าไหร่ 18 คนประมาณ
ก็ 10 กว่าคน 18 คนทั้งศิลปินของแพคเตอร์ด้วยนะคะ
แรก
ก็อยากจะเรียนเชิญคุณผู้ชมในประเทศไทย เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจจะร่วมไปถวายพระพร พระแม่หลวงของเราอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ท่านไปเป็นกำลังใจให้พวกเราที่จะไปแสดงที่ศูนย์วัฒนธรรมค่ะ
ครับก็เป็นข้อมูลนะครับที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับชาวไทยที่อยู่ในประเทศไทยจะได้ชม นักร้องไทยในอดีตนะครับซึ่งมาใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็คราวนี้ไปกับนักร้องของอเมริกันซึ่ง เพลงเขามีความยิ่งใหญ่แล้วก็ติดอยู่ในติดหูคนอยู่ในปัจจุบันเลย
ค่ะ
อยู่ในความนิยมของคนในปัจจุบันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่นิตยานนทบุตรแล้วก็พี่สวัสดีพัฒนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณนฤทธิ์ค่ะ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ลีโอ ตอลสตอย นักเขียนใหญ่ซึ่งมีชื่อเสียง ข้ามกาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้ เคยเขียนปริศนาธรรมเอาไว้ว่าใครคือคนสำคัญที่สุด มีใครต่อใครหลายคนพยายามจะตอบว่าคนที่สำคัญที่สุดควรจะเป็นพ่อของเรา แม่ของเรา เจ้านายของเรา แต่ตอลสตอยตอบว่าคำตอบเหล่านั้นผิดทั้งหมด ในทัศนะของท่านคนสำคัญที่สุดคือคนที่อยู่ตรงหน้าของเรา หมายความว่าเรากำลังคุยอยู่กับใครก็ตาม เรากำลังติดต่อกับใครก็ตาม คนคนนั้นคือคนสำคัญที่สุด ทำไมเขาจึงสำคัญที่สุด เพราะนั่นอาจเป็นไปได้ว่าบางครั้ง นั่นอาจจะเป็นการพบกันครั้งแรก และครั้งสุดท้ายระหว่างเรากับเขา ฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้มาพบกันเช่นนั้นเป็นไปได้ยากมาก ทุกครั้งที่เรากำลังคุยกับใคร เราควรจะให้เกียรติคนคนนั้นอย่างดีที่สุด เพราะเมื่อเราจากกันไปแล้ว ถ้าการพบกันครั้งนั้น เป็นการพบที่ประทับใจที่สุด ความประทับใจนั้นจะอยู่ไปตราบนานเท่านาน แต่ถ้าการพบกันครั้งนั้นเราทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ เขาก็จะจดจำเราในภาพที่ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจไปตราบนานเท่านาน
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณอุษา กัลลประวิทย์นะคะ ท่านเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่าย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากจะให้ท่านเล่าประวัตินิดนึงค่ะ ว่าก่อนที่จะมาประจำตำแหน่งที่เนี่ยค่ะ ว่าท่านประจำอยู่ที่ไหนมาก่อนค่ะ
ค่ะคือจริงๆแล้วฉัน นี่เป็นโพสต์แรกนะคะที่มาประจำการในต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศนะคะ
อืม ค่ะ
ของสำนักงานบำรุงเพื่อสันติกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ อืม
NLO ประจำทบวงการพลังงานบำรุงระหว่างประเทศนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะเริ่มมาประจำการตั้งแต่ปี 2553 นะคะในเดือน
ค่ะ
ธันวาคมค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ พอมารับตำแหน่งที่นี่ก็ทำหน้าที่ดูแลทางด้านความร่วมมือระหว่าง EU และประเทศไทยนะคะซึ่งประเทศไทยนี่เป็นประเทศ
อืม
เขาเรียกว่าประเทศที่ 3 ไม่ใช่ประเทศสมาชิกของยุโรปแต่ว่าประเทศยุโรปนี่
ค่ะ
เขาเปิดโอกาสให้ประเทศที่ 3 เช่นประเทศไทยเข้ามาร่วมโครงการทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
เรามีความร่วมมือภายใต้กรอบ เขาเรียกกรอบความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีฉบับที่ 7 นะคะ
ค่ะ
ก็คือ จะระหว่างปี 2507 2007 ถึง 2013 ซึ่งก็จะหมดภายในปีนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีฉบับต่อไป ซึ่งเขาแทนที่จะเรียกเป็นฉบับที่ 8 เขาก็เรียกเปลี่ยนชื่อเป็น Horizon 2020 ซึ่งประเทศไทยมี
อืม
เข้าไปร่วมก็คือว่าจะเป็นประเทศ focal point ในเอเชียนะคะเพราะว่าทางสวทชนะคะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะเป็น
ค่ะ
National Contact Point ของประเทศไทย แล้วก็รับเป็นเจ้าภาพที่จะจัดเวิร์กช็อปในปลายปีพฤศจิกายนที่จะถึงนะคะ
อืม
นอกจากนี้แล้วเรายังมีนักวิจัยของเราได้รับโอกาสให้มาทำงานวิจัยที่นี่
อืมค่ะ
ในปีที่ผ่านมานี่มี2ท่านนะคะก็คือไปทำงานวิจัยที่เบลเยียม1ท่าน
ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งไปทำงานวิจัยที่ทำวิจัยในประเทศเยอรมนี
อา
ส่วนในปีนี้ค่ะจะมีเพิ่มมาอีก 13 ท่าน ซึ่งความร่วมมือที่ผ่านมานี้จะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ประเทศไทยแล้วก็ ต่อตัวนักวิจัยเองนะคะในแง่ที่เราจะสามารถได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการวิจัยในสาขานั้นๆแล้วก็
อืม
นักวิจัยยังสามารถที่จะ สร้างเครือข่ายของตัวเองก็อาจจะสามารถ สร้างความร่วมมือแบบทวิภาคีในโอกาสต่อไป
อืมค่ะ
ในระหว่างสถาบันวิจัยด้วยกันเอง
ค่ะ
นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนอกจากกระทรวงวิทยาศาสตร์แล้ว ดิฉันยังทำงานร่วมกับสำนักงานอื่นๆนะคะก็คือเช่นสำนักงานเกษตรสำนักงานศุลกากร
ค่ะ อืม ค่ะ
และสำนักงานพาณิชย์
อืม
แล้วก็สำนักงาน BOI
ค่ะ
แล้วก็ที่มีส่วนสำคัญที่เกี่ยวข้องกัน มาก ที่สุดก็จะน่าจะเป็นสำนักงานผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโก
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง ผู้แทนของสำนักงานวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะได้เป็นคณะกรรมการร่วมทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีซึ่งจะมีการประชุมปีเว้นปีนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในปีนี้ก็คือ ทางประเทศไทยจะได้รับการสนับสนุนให้ไปก่อตั้งศูนย์นะคะทางด้านดาราศาสตร์ที่
ค่ะ
มหาลัยที่เชียงใหม่นะคะ
อ๋อค่ะ
กำลังดำเนินการซึ่งประเทศไทยก็น่าจะได้ประโยชน์จากส่วนนี้นะคะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
จะได้รับการสนับสนุนจาก องค์การยูเนสโกนะคะ
อืมค่ะ
นอกจากที่จะทางด้าน World Heritage แล้วนะคะก็ยังมีทางด้าน Science Technology ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างมากมายค่ะ
อืมค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วอย่างด้านการเทคโนโลยีไอทีอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็ร่วมกับยุโรปอะไรเยอะไหม
ค่ะจริงๆคือสาขาความร่วมมือกับยุโรปเนี่ยมีทั้งหมดคือ10สาขานะคะหนึ่งในนั้นคือเป็นด้าน
อืม
ICT นะคะพลังงานโลจิสติกค่ะเกษตรอาหารนะคะด้าน
ค่ะ อืม
Security
ค่ะ
สาธารณสุข นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 สาขา นั้น ICT เนี่ยค่ะเราก็มีโครงการ ร่วมมือมาที่ผ่านมามี 2 โครงการนะคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งในโอกาสต่อไปในเฟสต่อไปนะคะก็หวังว่าประเทศไทยคงจะได้รับความร่วมมือเข้าร่วมโครงการของ EU มากขึ้นกว่าเดิมนะคะในโอกาสต่อไป
สำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมเริ่มคุณอ้นครับ
ครับประเด็นแรกนะครับเริ่มที่ประเทศอังกฤษนะครับนายประสันเทพรักษ์เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนนะครับประชาสัมพันธ์มาว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนจะเปิดบริการต่อบัตรประจำตัวประชาชน ให้แก่ชาวไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ได้ในเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับชาวไทยในสหราชอาณาจักรแล้วก็ไอร์แลนด์นะครับ
ใช่ครับ
ครับผมประเด็นที่2นะครับก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์งานให้ที่ประเทศเยอรมนีนะครับขอเชิญร่วมงานซัมเมอร์นะฮะออกร้านอาหารไทยทำบุญตักบาตรทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อซ่อมหลังคาวัดมหาธาตุเยอรมนีนะครับที่ทวนฮาเลอร์เฟฟฟิงฮามนะครับในวันที่ 15 มิถุนายนในเวลา 9 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาติดต่อสอบถามได้ที่วัดสมเด็จเยอรมนีครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับ ส่งมาได้ที่ thaioverseasmonth@gmail.com ครับ
พร้อมวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปี และรับชมได้ทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีครับซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน